皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนสำนวนการขอร้องกันเนาะ ก็คือจะอยู่ในระดับ เอ็น ห้า เอ็น สี่ แล้วก็ เอ็น สาม นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสำนวนการขอร้อง ซึ่งถ้าน้องๆเนี่ยเรียนระดับพื้นฐานนะคะ ก็จะเจอตัวนี้ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือคำกริยารูปเตะคุดาไซซึ่งผันเป็นกริยาเนี่ยค่ะ ผันเป็นรูปเตะนะคะ แล้วก็บวกด้วยคุดาไซเนาะซึ่งรูปประโยคนี้นะคะ ใช้ในการแนะนำ ใช้ในการขอร้อง แล้วก็ชักชวนนะคะ ในกรณีขอร้องเนาะ ขอร้องนะคะ อันนี้เนาะ ก็จะเป็นรูปที่แบบว่าไม่ค่อยสุภาพเนาะ เพราะฉะนั้นจึงแบบว่ามีคำเกริ่นนะคะ คำเกริ่นนะคะ อย่างเช่น สุมิมาเซ็งกะ ขอโทษนะ หรือว่าวารุอิงดาเคโด ขอโทษนะ หรือว่าแบบสุภาพเลยนะคะ โมชิวาเคไนอิงเดสึกะ นะคะ ขอโทษครับค่ะ เป็นต้นเนาะ ทีเนี้ยจะบอกว่าเตะคุดาไซตัวเนี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นคำที่แบบว่าไม่ค่อยสุภาพจะใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะ วันนี้พี่สุก็เลยแบบว่า อืม แบบว่าเอาสำนวนแบบนำสำนวนการขอร้อง การแนะนำหรือว่าชักชวนตัวเนี้ยค่ะ มาแบบว่ามารวบรวมไว้เนาะ ก็จะมีระดับ อ่า แบบสุภาพน้อย สุภาพกลาง แล้วก็สุภาพมากนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ ก่อนอื่นเลย เรามาดูความแตกต่างของสำนวนการขออนุญาตกับสำนวนการขอร้องก่อนว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งสำนวนการขออนุญาตอะค่ะ อย่างเช่น นานินานิเตโมอิเดสกะ นะคะ ก็จะเป็นสำนวนที่แบบว่าผู้พูดเนี่ย ผู้พูดนะคะ เป็นคนทำ อย่างเช่นเราเนี่ยขออนุญาต ขออนุญาตที่จะกินน้ำ หรือเราขออนุญาตไปห้องน้ำ หรือว่าขอ ขออนุญาตอ่านหนังสือเล่มนี้ ซึ่งผู้พูดเนี่ยเป็นคนทำนะคะ มันแตกต่างกับสำนวนการขอร้องคือ ผู้ฟังเนี่ยเป็นคนทำนะคะ อย่างเช่น อันนี้เตคุดาไซเนาะ อย่างเช่น เราเนี่ย แบบอยากให้เพื่อนอะไปหยิบน้ำนะคะ เราเนี่ยอยากให้เพื่อนอะไปหยิบน้ำ ซึ่งผู้ฟังเนี่ยก็คือเพื่อนใช่ไหมคะ ก็คือเป็นคนทำนั่นเอง มันแตกต่างกันอย่างนี้เนาะ อย่าง อย่างนี้เนาะ ก็คือเหมือนเราบอกว่าขอโทษนะ ช่วยไปหยิบน้ำให้หน่อย ก็เป็นสุมิมาเซ็งกะมิซุโอโทเตคุดาไซนะคะ มันต่างกันตรงนี้เนาะ ทีนี้เราลองมาดูก่อนที่เราจะไปแบบว่าสร้างประโยชน์นะคะ เราก็ประโยคเนาะ เราก็ลองมาดูความแตกต่างของแบบปกติเนาะ ก็จะเป็นเตะคุดาไซใช่ไหมคะ ซึ่งคุดาไซตัวเนี้ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นพวกนี้ได้นะคะ นี่เนาะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่รูปประโยคนี้นะคะ จะสุภาพน้อยที่สุด ซึ่งจะใช้กับคนสนิทลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ ห้ามใช้กับผู้ใหญ่นะ หรือว่าลูกค้านะคะ มาดูเนาะ ผันเป็นรูปเตะเสร็จก็เป็นคุเรรุ หรือโมไรรุ คุเรไน หรือว่าโมไรไน แล้วก็รูปประโยคนี้นะคะ คุเรไนกะคือผู้ชายส่วนใหญ่ใช้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูการแบบว่าสุภาพกลางนะคะ ก็จะใช้กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องนะคะ อย่างเช่นผ่านไปรูปเตะเสร็จต่อด้วยโฮชิงเดสึกะหรือเตะคุเรมาเซ็งกะเตะโมไรมาเซ็งกะหรือว่าเตะโมไรไตอิงเดสึกะแล้วก็สุดท้ายก็คือโมราเตโมอิเดสึกะนะคะ อาจจะแต่งว่าซุมิมาเซ็งกะนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือมีซึมีซึโทเตโทเตแล้วก็ต่อด้วยสำนวนพวกนี้เนาะนะคะ ก็เลือกเอาเนาะว่าจะ <laughs> เอาแบบไหนนะคะ ทีนี้เราลองมาดูสำนวนที่แบบว่าสุภาพมาก คือซึ่งใช้กับลูกค้าบริษัทอื่น แล้วก็คนที่อายุมากกว่านะคะ อืม อย่างเช่นเราจะบอกให้แบบว่าแบบบอกครูให้สอนภาษาญี่ปุ่นให้หน่อย ก็เป็น นิฮงโกโอชิเอเตะ แล้วก็ต่อด้วยสำนวนนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูเนาะ ผันเป็นรูปเตะเสร็จก็ต่อด้วย อิทาดาคิไตอิงเดสกา หรือเตะคุดาไซมาเซ็งกะ แล้วก็เตะอิทาดาเคมาเซ็งกะ หรือว่าผันเป็นรูปเตะอิทาดาเคไนเดโชกะ อ๋อ โทษทีค่ะ อิทาดาเคไนเดโชกะ ไม่มีอื่นเนาะ แล้วต่อไปก็ อิทาไดเตโมโยโรชิเดสกะ นะคะ นิฮงโกโอเชเตอิทาดาคิไตเดสกะ ก็คือช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้หน่อยได้ไหม อาจจะพูดกับครูเนี้ยค่ะ อ่า ทีนี้ถ้าอยู่ในระดับ เอ็น สี่ เอ็น ห้า นะคะ จริงๆแล้วอะน้องๆไม่ต้องจำแบบว่าจำหมดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะปวดหัวเนาะ ก็จำแค่นี้ก็พอเนาะ เตะคุดาไซคุเรมาเซ็งกะโมไดมาเซ็งกะ อันนี้ก็จะใช้กับเพื่อนนะคะ เป็นการขอร้องแนะนำหรือว่าชักชวนเพื่อนเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสุภาพก็คือจะใช้กับผู้ใหญ่ ครูอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าได้เลยนะคะ ก็เป็นเตะเตะคุดาไซเตะคุเรมาเซ็งกะเตะโมไดมาเซ็งกะเตะคุดาไซมาเซ็งกะหรือว่าเตะอิทาดาเคมาเซ็งกะนะคะ ทีนี้ในระดับ เอ็น สาม นะคะ ก็จำเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเตะคุดาไซกับเตะคุดาไซมาเซ็งกะ ซึ่งคุดาไซกับคุดาไซมาเซ็งกะต่างกันยังไงก็คือ ถ้าปฏิเสธเนี่ยจะสุภาพกว่าคุดาไซเนาะ ง่ายๆตัวเนี้ยสุภาพกว่าตัวนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็เตะคุเรรุ เตะคุเรมาเซ็งกะ ตัวนี้ก็จะสุภาพกว่าคุเรรุนะคะ ต่อไปผันไปรูปเตะโมไรรุโมไรมาเซ็งกะ หรืออิทาดาคิไตเดสกะนะคะ แล้วข้อสุดท้ายเตะฮงชิงดาเคโดนะคะ ทีนี้ทีนี้เรามาลองมาดูรูปประโยคนะคะ ในการใช้ตัวนี้เนาะประโยคขอร้องในการประโยคเตคุดาไซในการขอร้องนะคะ มาดูอิจิบัง สุมิมาเซ็งกะเอ็มปิโซโทเตคุดาไซทีเนี้ยเราอ่ะขอร้องผู้ฟังใช่ไหมคะ ให้ไปหยิบหยิบอะไรคะ ก็คือเอ็มปิซึดินสอนั่นเองโทเตก็คือการหยิบนะคะ ขอโทษครับค่ะ ช่วยหยิบดินสอให้หน่อยได้ไหมนะคะ ต่อไปก็ข้อที่สองในการขอร้องเหมือนกันเนาะ แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยเตอิทาดาคิไตอิงเดสกาจะสุภาพนะคะ อาจจะบอกคนแบบว่าอาจจะแบบว่าถามกับคนที่ไม่รู้จักใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นครูผู้ใหญ่เงี้ย ก็เลยต้องใช้รูปสุภาพหน่อยเนาะ มิจิถนนนะคะ หรือว่าเส้นทางก็ได้ แล้วก็โอเชก็คือการสอนหรือว่าบอกเนาะ เอกิมาเดะเนะเอกิมาเดะโนมิจิโอโอเชเตอิทาดาคิไตอิงเดสึกะนะคะ รบกวนบอกเส้นทางที่จะไปถึงสถานีรถไฟได้ไหมนะคะ เป็นการแบบว่าบอกสุถามแบบสุภาพ การขอแบบขอร้องแบบสุภาพอะค่ะ ทีนี้สำนวนการขอร้องแบบชักชวนนะคะ ก็คือชักชวนผู้ฟังให้โดโซทาคุซังทาเบเตคุดาไซก็คือให้ผู้ฟังเนี่ยเชิญรับประทานเยอะๆนะคะ ข้อที่สองโดโซสุวัตเตคุดาไซก็คือเชิญนั่งครับค่ะ เชิญผู้ฟังให้นั่งเนาะ ต่อไปในการแนะนำนะคะ แนะนำทีนี้แนะนำผู้ฟังและก็เป็นอันนี้โยมิคาตะวิธีอ่าน 読み方がわからないなら私に聞いてくださいならแปลว่าถ้านะคะ อันนี้สำนวนนี้ก็จะเป็นการแนะนำเนาะ แนะนำผู้ฟังว่าถ้าไม่เข้าใจวิธีอ่านเนี่ยก็มาถามฉันนะ ต่อไปในการแนะนำในแบบข้อที่สอง 日本語でレポート書いてくださいませんかนะคะ ก็คือกรุณาเขียนรายงานเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือสรุปง่ายๆเนาะ เตคุดาไซเนี่ยก็จะเป็นสำนวนที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะ ก็จะถ้าน้องๆแบบว่าเอ่ออยากจะใช้แบบว่ากับผู้ใหญ่หรือว่าใช้กับอายุน้อยกว่าก็ต้องแบบข้อควรแบบระวังหน่อยนะคะ ในการใช้รูปนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็โซเรเดวะมาตาเน。